จริงๆแล้วในช่วงวันหยุดยาวเนี่ยตามการคาดการณ์แล้วเม็ดเงินทางเศรษฐกิจเนี่ยจะต้องเฟื่องฟูเลยคึกคัก
ครับ
อืม
แต่พอสำรวจไปจริงๆไม่เป็นแบบนั้นเลยคุณสิริมา
ค่ะ เป็นการประเมินจากทางศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย จริงๆเขาก็ประเมินมาทุกปีนะคะคุณผู้ชม เขาบอกว่าปีนี้เนี่ยค่ะ สงกรานต์กร่อยค่ะ เม็ดเงินสะพัดในระบบต่ำสุดในรอบ เก้า ปี แต่ว่าก็มีคนที่จะไปเที่ยวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาวางแผนจะไปเที่ยวทะเลในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ วันหยุดยาวช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเขาไปสำรวจกลุ่มตัวอย่าง หนึ่งพันสองร้อย ตัวอย่างทั่วประเทศนะคะ พบว่าคนไทยวางแผนเดินทางท่องเที่ยวไปทะเลภาคใต้เพิ่มขึ้นจากร้อยละ สิบจุดหก เป็นร้อยละ สิบเก้าจุดสี่ ส่วนใหญ่เขาให้เหตุผลแบบนี้นะคะว่าที่ไปเที่ยวทะเลเนี่ยอยากจะไปสัมผัสธรรมชาติที่สมบูรณ์ แล้วก็ไปสัมผัสในราคาที่จับต้องได้ ก่อนที่จะมีการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเต็มรูปแบบในช่วงปลายปีจนถึงต้นปีหน้า แต่จากการสำรวจก็พบด้วยเหมือนกันค่ะคนไทยส่วนใหญ่ร้อยละ หกสิบแปดจุดหก ไม่เห็นด้วยต่อการเปิดประเทศ เนื่องจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศก็ยังไม่แน่นอน หลังจากที่มีรายงานว่าเกิดคลัสเตอร์ใหม่ๆ ส่วนคนที่เห็นด้วยต่อการเปิดประเทศร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดสี่ เขาก็บอกว่าต้องการที่จะให้เปิดเศรษฐกิจจะได้ฟื้นตัวสร้างรายได้เข้าประเทศนะคะ ตอนนี้ไทยเองกำลังทยอยเปิดรับนักท่องเที่ยวลดวันกักตัวเปิดประเทศในนำร่อง ห้า จังหวัด ซึ่งการเปิดประเทศเนี่ยค่ะคุณผู้ชมถือว่าเป็นจุดชี้ชะตาเศรษฐกิจไทย ซึ่งก็มีข้อกังวลจากนักวิชาการในแวดวงเศรษฐกิจนะคะ เขาบอกว่าเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ย ตอนนี้ยังล่าช้าเกินไป อยากจะให้รัฐบาลค่ะ เปิดให้เอกชนเข้ามาสนับสนุนการฉีดวัคซีนในพื้นที่นำร่องให้เร็วขึ้น เพราะว่าการทดลองเปิดประเทศครั้งนี้ ล้มเหลวก็จะกระทบกับเศรษฐกิจไทยอย่างรุนแรงค่ะ
ในหนึ่งเดือนเนี่ยต้องลงแขกเลยต้องช่วยกันนะ ถ้าเกิดทำไม่ได้ก็คือว่ามันไม่ฟื้นไปถึงปีหน้า เพราะว่าพื้นที่ sandbox จะไม่เกิดขึ้นอีก ก็ลืมเรื่องการเปิดประเทศไปเลย ซึ่งผลกระทบจะเป็นยังไงนะก็คือต่ำกว่าสามอ่ะที่เราคุยก็ของ สองจุดแปด นะ
ส่วนผู้ช่วยศาสตราจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเขาบอกว่าแม้เทศกาลสงกรานต์ปีนี้จะมีวันหยุดยาวมากขึ้น หก วันนะคะ แต่คนไทยส่วนใหญ่ไม่รู้สึกสนุกหลังจากที่ประสบปัญหารายได้ลดลง จึงใช้วันหยุดไปทำบุญอยู่กับครอบครัวมากกว่า คาดว่าจะมีเงินสะพัดประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท อันนี้ต่ำสุดในรอบ เก้า ปีเลยนะคะ บางคนอาจจะบอกว่าหยุดก็จริง แต่ว่าอยู่ที่บ้านกับครอบครัวดีกว่านะคะ จับจ่ายใช้สอยก็เป็นส่วนเล็กๆ ไม่ได้ออกไปท่องเที่ยวให้คึกคักเหมือนปีที่ผ่านๆมานะคะ
ค่ะคงจะต้องอดทนกันอีกสักปี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำกิจกรรมที่อาจจะไม่ได้เป็นอิสระมากนัก
ค่ะ
ยังต้องควบคุมกันอยู่เพราะว่าโควิด
ค่ะ
สิบเก้า แล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจด้วยมันตกต่ำนะคะ
ค่ะ
รายได้ก็น้อย
อืม
อืมอ่ะพูดถึง